สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุดบานแฟร์อัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ดูสินค้าก็โอเคนะครับตัวนี้ นี่ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ใช้งานดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูจาก ผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับชุดนี้นะครับ ราคาแค่หลักร้อยเองนะครับของตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบกันดูนะครับ จะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ทดสอบ โอเค
Okay. Yeah.
ตัวนี้เป็นท่อสี่หุ่นนะครับ เราจะ ใส่เข้าไปใน ช่องที่มัน บอกว่า 1/2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ โอเค ชุดบานตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูร่องตัวนี้นะครับ นี่ ร่องตัวนี้จะอยู่ด้านเดียวกับ ตัวขันฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็สอดเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ โทษทีครับใส่ผิดด้าน <laughs> ให้เพื่อน ลองสังเกตดูนะครับ มันจะเป็นล็อกดัง ที่มีเสียงแกรกนะครับ ประมาณนี้ โอเค ชุดบานแฟร์อัตโนมัติตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆขันเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะฟรีล็อกของมันเองนะครับ มันจะฟรีของมันเองนะครับ นี่ครับ นี้มันฟรีแล้วครับ เราก็คลายออก ชุดนี้ใช้งานดีนะครับใช้งานดี แข็งแรงทนทานนะครับราคาก็ถูกนะครับ กล้าพูดได้เลยว่าถูกมากๆนะครับตัวนี้ที่ผมได้มา เราไปดูผลงานกันหน่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อย่างสวย นี่ครับ โอ้โหสวยมากครับ อยากจะออกมาจากโรงงานนะครับ <laughs> สวยมากสวยมาก ท่านเพื่อนคนไหนนะครับบานแฟร์ได้อย่างนี้ครับ หมดปัญหาเรื่องรอยรั่วเลยครับ ไม่มีรั่วครับถ้าเราขันแน่น สวยมากครับ ใช้ดีครับใช้ดีครับยี่ห้อนี้ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ
มันยอดมาก
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ ถ้าผมสั่งซื้อมาจากที่ไหนนะครับสนใจก็ ทัก inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ แบบตัวนี้ ราคาแค่หลักร้อยครับผมบอกเลย ไม่ต้องไปซื้อ 1,000 2,000นะครับ ตัวนี้ราคาแค่หลักร้อยเองนะครับใช้งานดีครับ แนะนำเลย ขอบคุณครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ